ครับ เริ่มเรื่องมาเนี่ย เจ้าไห่อยู่ในห้องหนังสือของปราสาทเลยกำลังแบบสำรวจดูข้าวของ
ค่ะ ในห้องนั้นก็มีของเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ พวกเครื่องเขียน
ใช่ครับ มีตั้งแต่ปากกาขนนก ปากกากระดูกแบบเก่า
อืม แล้วก็มีปากกาโลหะด้วย คล้ายๆปากกาหมึกซึม
ๆ ครับผม แล้วก็เจอแท่งถ่าน กับกระดาษแข็งๆ สีเหลืองๆ เหมือนกระดาษคราฟต์
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจพวกปากกาเท่าไหร่ กลับหยิบแท่งถ่านขึ้นมา
ใช่ใช่หยิบมาแล้วก็วาดเลย วาดแบบมู่หินนะครับ หินฐานกับลูกกลิ้ง
แล้วก็เอาไปให้อัน ดูเหมือนรู้ว่าอันน่าจะพอทำได้
ครับ อันก็บอกว่า เออ เคยเห็นของคล้ายๆกัน น่าจะพอทำได้นะ
แล้วเจ้าไห่ก็สั่งงานต่อเลยทันที
แบ่งงานชัดเจนมากครับ กลุ่มใหญ่เลย สี่สิบ คน ให้ร็อกกับอันคุมไปเรียนทำโม่หิน
ค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มเล็กกว่า สิบ คนให้ไปตัดหญ้าแห้งบนเขา
ส่วนผู้หญิงก็ให้เม็กกับจูนำทีมเลย ให้ไปเรียนทอเสื่อฟาง
เอาไว้ปูพื้นห้อง เพราะตอนนี้คงยังไม่มีอะไรให้ปู
ครับ แล้วก็ยังสั่งเพิ่มอีกนะ ว่าถ้าเจอทาสคนไหนมีทักษะพิเศษอะไร ให้รีบแจ้ง
มองการไกลเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องที่นอนก่อนเลย เพราะพื้นมันเย็น บอกให้เอาฟางข้าวโพดไปรองนอนกันก่อน
อืมอืมจัดการเรื่องในปราสาทเรียบร้อย
พอเสร็จเรื่องตรงนี้ เขากับเมอร์ลินก็ออกเดินทางเลย ไปที่หุบเขาใกล้ๆทะเลสาบบนภูเขา
คราวนี้ไปกันแค่สองคนเหมือนเดิม จุดประสงค์คือจะไปทดลองใช้ความสามารถจากเอ่อมิติฟาร์มของเขา
ใช่ครับ ก่อนอื่นเลย เจ้าไห่ก็ใช้พลังปรับปรุงดินก่อน เพิ่มไปอีก สิบ เอเคอร์
แล้วก็เริ่มการทดลองที่น่าสนใจมาก
เขาเรียกครัวเล็กๆ ออกมาจากมิติฟาร์ม พรวนนั้นก็เอ่อเริ่มทำงานเองเลย
ไถพรวนดินในพื้นที่ สิบ เอเคอร์นั้นแบบอัตโนมัติ
พอพรวนดินเสร็จปุ๊บ คราวนี้เป็นเมล็ดข้าวโพดลอยออกมาจากมิติอีก
ค่ะ แล้วเมล็ดพวกนั้นก็ปลูกตัวเองลงไปในดินที่เพิ่งพรวนเสร็จเลย
แต่ว่ามันมีข้อสังเกตอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ คือไอ้เครื่องมือกับเมล็ดพวกนี้เนี่ย มันทำงานได้แค่ในขอบเขต สิบ เอเคอร์ที่กำหนดไว้
อ๋อ จำกัดพื้นที่
แล้วก็แล้วก็ทำได้แค่งานพื้นฐานมากๆ อย่างพลัวก็แค่พรวนดินเมล็ดก็แค่ฝังตัวเองลงไป
ยังดึงอย่างอื่นออกมาไม่ได้เช่น น้ำจากมิติอะไรแบบเนี้ย
ณ ตอนนั้นคือยังไม่ได้ค่ะ เหมือนมีความสามารถที่จำกัดอยู่
เมอร์ลินที่ยืนดูอยู่ด้วยนี่คือ ทึ่งไปเลยแบบไม่เคยเห็นการทำฟาร์มอะไรแบบนี้
ก็แน่ล่ะค่ะ ใครจะไปคิดว่ามีวิธีแบบนี้การเพาะปลูก สิบ เอเคอร์ เสร็จในเวลาแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงเอง
เร็วมาก แต่พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ย เจ้าไห่ก็ยังต้องพึ่งโลกจริงอยู่ดี
คือยังไงคะ
เขาขอให้เมอร์ลินช่วยรดน้ำแปลงที่เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ
อ๋อ แล้วเมอร์ลินก็ใช้เวทมนต์จัดการให้
ใช่ครับ ใช้เวทมนต์ควบคุมน้ำจากสระใกล้ๆ ทำให้เกิดเป็นฝนตกเบาๆ รดน้ำจนทั่วเลย
โห เป็นภาพที่น่าทึ่งไปอีกแบบนะคะ การผสมผสานพลังพิเศษกับเวทมนต์
แต่เจ้าไห่ก็ยังดูมีเรื่องกังวลอยู่นะ เขาบอกเมอร์ลินว่า แบบไม่แน่ใจว่าไอ้มิติฟาร์มเนี้ยมันจะอยู่กับเขาตลอดไปหรือเปล่า
อืม ก็เลยอยากจะรีบปรับปรุงที่ดินในโลกจริง ให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นหลักประกัน
ครับมาลินก็ได้แต่ภาวนาให้มิติฟาร์มมันอยู่ต่อไปนานๆ
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางกลับปราสาทกัน
ระหว่างทางกลับนี่เองได้ยินเสียงคนทำงาน ก็เลยแวะไปดู
ค่ะ ไปเจอเข้ากับกลุ่มของร็อกกับอันพอดี
พวกเขากำลังแบบพยายามอย่างหนักเลยที่จะย้ายหินก้อนใหญ่มากๆก้อนหนึ่ง
หินที่ขุดได้จากเหมืองนั่นเอง สูงตั้งเมตรครึ่ง เส้นผ่านศูนย์กลางนี่ สามถึงห้า เมตรได้อะใหญ่จริง ๆ
ใช่ครับ จะเอาไปทำโม่หิน แต่ดูแล้วน่าจะลำบากมาก
แล้วเจ้าไห่ทำยังไงคะ
เขาก็ให้ทุกคนหยุดก่อน แล้วก็แค่โบกมือทีเดียว
แล้วหินก็
หายวับไปเลยครับ ถูกเก็บเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่าโกดังมิติของเขา
โห พวกอันกับทาสคนอื่น ๆ ที่เห็นนี่คือ อึ้งไปเลยสิคะ
ตาค้างไปเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจออะไรแบบนี้
ปฏิกิริยาของพวกเขานี่น่าสนใจนะคะ คือมองเจ้าไห่เปลี่ยนไปเลย
ครับ จากตอนแรกอาจจะมองว่าเป็นเจ้านายธรรมดา ตอนนี้คงคิดเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้ว
การแสดงพลังให้เห็นชัดฉะแบบนี้มันเปลี่ยนมุมมองได้จริง ๆ
พอทั้งสองคนกลับมาถึงปราสาทเนี่ย บรรยากาศก็เปลี่ยนไปแล้ว ลานปราสาทไม่ว่างเปล่าเหมือนเดิม
ค่ะ เห็นภาพผู้หญิงกำลังนั่งทอเสื่อฟางกันอยู่หลายคนเลย มีเม็กกับจูคอยดูแลอยู่
อีกส่วนหนึ่งก็กำลังขนฟางข้าวโพดไปที่ห้องพักของทาส
เอาไปปูรองนอนตามที่เจ้าไห่สั่งไว้ตอนเช้า
ใช่ครับ ภาพรวมตอนท้ายนี่คือ ปราสาทที่เคยเงียบๆ ตอนนี้คือเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว
ทุกคนมีงานทำ มีหน้าที่ของตัวเอง ทั้งคนทำโม่หิน คนตัดหญ้า คนทอเสื่อ คนเตรียมที่นอน
มันเป็นบรรยากาศของการเริ่มต้นจริง ๆ ครับ เริ่มตั้งหลักปักฐานสร้างชีวิตใหม่กันในดินแดนนี้
ค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่ดูวุ่นวาย แต่ก็เต็มไปด้วยพลังงาน ทุกอย่างเริ่มขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ทั้งจากการจัดการของเจ้าไห่เอง ความสามารถพิเศษของเขา
และการทำงานของทาสทุกคน รวมทั้งการช่วยเหลือจากเมอร์ลินด้วยเวทมนต์ มันคือการผสมผสานทรัพยากรทั้งหมดที่มีเพื่อสร้างอนาคตค่ะ